สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษครับผมวันนี้พามาอัปเดตปั๊มตัวใหม่เนาะ อัปเกรด ระบบน้ำ ในสวนกันมันกำลังต่ออยู่ ใช้ ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษไว้ด้วยกับกล้องเลยดูกันพร้อมกันเลย อันนี้เราใช้ปั๊มเพียวต่อแผงเพียวเลยนะไม่มีแบต ก่อนหน้านี้เราใช้แบตของตัวเล็ก
ตอนนี้มีแค่แผงกับปั๊มแค่นี้เลย
นี่แผงกับปั๊มแผงสองแผงแผงขนาด360เฮ้ย
555
555
สองแผง
สองแผงแล้วก็ปั๊ม ตัวนี้ดูสเปคปั๊มก่อนนะ ตามนี้เลยนะราคาไม่แรง 3,000 กว่าบาท
ใช่
3,000 กว่าบาทแผงอีก
แผงละ 2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาทก็หมดเนี่ยประมาณ 8,000
ประมาณแบบ
ไม่รวมท่อนะ อันนี้แค่ปั๊มกับแผง
ไม่ควร ไม่รู้
มาดูกัน
ก่อน
ก็เป็นไง
ต้องเช็คน้ำ ในหัวกะโหลกก่อน
รอน้ำเลี้ยงสายละ
เพิ่งทำเสร็จ
ต่อง่ายๆอันนี้คือต่อตรงเลยใช่ไหม
ใช่ต่อมาจากแผงเลยเนี่ย
แล้วแผงอนุกรมหรืออะไรยังไง
แผง ขนานกันมาเลย
ขนาดเลยใช่ไหม
ใช่เผื่อว่าอนาคตเราก็ดึงไฟออกไปใช้ได้48เหมือนกัน นะ ตัว DC ต้องใช้เวลารันนิดหน่อย เดี๋ยวจะทำรอบขึ้นมา
เสียงน่ารักมากเลย เป็นที่แดดด้วยป่ะหรือแต่จะมี
ไม่เป็นอย่างนี้เอง
อ๋อ
มันไม่เหมือน มอเตอร์ไฟบ้านที่มันจะตึ้มแล้วมันจะ 100% เจอกันไล่รอบ
นะครับเสียงฟังเสียง เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆน้ำมาแล้ว
มีแดดไม่ค่อยมีนะตอนนี้
นี่ให้ดูสภาพเมฆเยอะครับแดดไม่เต็ม ไม่เห็นพระอาทิตย์เลย น้ำมาแล้ว
ไปละไล่เป็นตามท่อได้
นี่วิ่งมานี่แล้ว ก็จะกว้างขึ้นกว่าไอ้ตัวเล็กใช่ไหมอันนี้เราเปิดพร้อมกันเลยทีเดียว
ใช่ครบ
200 กว่าต้น
หัวไม่ต้องหลีไม่ต้องอะไรทั้งนั้น
อินดี้แล้วครับใส่ท่ออ่อนด้วย
ตอนนี้เดี๋ยวรอท่อเมนให้ท่อเมน
เต็มก่อนนะ
เป็นการเต็ม
เราใส่ตัววายไว้แล้วเราก็ยังคงใช้ตัวเล็กร่วมด้วยเผื่อตัวเล็กเนี่ยเราจะมาใช้ดูดปุ๋ยไอ้ปั๊มตัวละ700ที่พี่ๆเห็นกันว่า มีคนบอกว่าแช่ในน้ำนานๆเนี่ยมันจะใช้ได้ไม่นานไอ้ปั๊มตัวเล็กอะ
อ้าวเขาไม่ใช่ปั๊มแช่หรอ
นั่นเด็ก <laughs> แล้วแช่น้ำกรดไง <laughs> ก็แปลกๆวะ
กับการนะ
ปั๊มมันแช่อยู่
ปั๊มแช่ถ้าแช่แล้วเอามาไว้ลอยอยู่บนอากาศแช่ขึ้นแช่ขึ้นเงี้ยมันจะออกซิไดซ์ได้เร็วกว่าเดิมมันจะเป็นสนิมเร็วกว่าเดิม
อันนี้ชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์
ลงไปโดนด่า <laughs> มาแล้วเนี่ย ทีนี้ก็เปิดพร้อมกันเลยครับ ส้มทับทิมฝรั่งทุเรียน ไม่ต้องแบ่งโซนจากเมื่อก่อนนี้เราต้องแบ่งทีละครึ่ง
ต้องแบ่ง
จริงๆก่อนนั้นเนี้ยไม่ต้องแบ่งก็ได้แต่น้ำมันไม่แรงมันกระจายไม่ทั่ว
มันไม่กระจาย
แล้วตอนนี้ทรงพุ่มเราเริ่มใหญ่แล้ว
ยังไล่ลมกันอยู่เลยฟึดๆปัดๆอยู่เลย
นั่นนะครับโห ลมฟืบ นี่ก็ถือโอกาสละลายปุ๋ยไปด้วยรอให้น้ำเต็มเส้นแป๊บนึงครับ นี่ยังกระจายได้มากกว่านี้นะ
อีกนิดหน่อย แล้วก็ถ้าแดดแรงก็อาจจะได้อีกนิดนึง
โอ้แต่นี่ก็ได้เต็มทรงพุ่มอยู่นะ
นี่แดดนัวๆไม่แรง
ไอ้ทุเรียนเราอาจจะต้องปรับเป็นสองฝั่ง ไม่จิ้มตรงกลางแบบนี้ ใส่เพิ่มหัว
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่งั้นน้ำมันคาอยู่ที่โคน เต็มแล้วมั้งฝั่งนู้นยังเสียงยังไงนี่อยู่
ก็ใกล้เคียงละประมาณนี้ในด้วยแดดประมาณนี้ก็จะได้ประมาณนี้
นี่นะรัศมีประมาณ เมตรหนึ่งนะ เมตรกว่าด้วยนะ
รัศมี diameter ถ้า diameter ประมาณเมตรกว่าๆได้
เส้นผ่าศูนย์กลางอ่ะ
ใช่รัศมีก็รวมๆ60 เซนแหละ เกินครึ่งเมตรอ่ะ
กว่านะ60-70 เซนดูไป แต่ถ้าเราแบ่งครึ่งมันจะแรงกว่านี้ไหม หรือด้วยสเปคของหัว
แรงกว่านี้ได้อีกแค่นิดหน่อยเพราะว่าสเปคมินิสปริงเกอร์มันมาแบบนี้
แต่ก็แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ
ถ้าจะต้องการกว้างกว่านี้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนหัว ที่มันหวานได้เม็ดเล็กกว่านี้ให้มันไกลกว่านี้
เมตรกว่าอยู่นะถ้า diameter มัน
ถ้าเป็น หัวสีน้ำเงินที่เราใช้อ่ะแบบที่ไม่มีวาล์วหรี่อ่ะน้ำจะไปได้ไกลกว่านี้
นั่นกว้าง ก็ถือว่าโอเคครับ 8,000 เราเปิดได้ทั้งแปลงทีเนี้ย ถ้าเราเพิ่มข้างหลังเนี่ยมันก็ต้องทำโซนใช่ไหม
ใช่ต้องทำโซน
แต่ถ้าเราทำเมนเป็น3 นิ้วเหมือนกัน ทั้งแปลงทีเดียวไม่ได้
ถ้าทำเมนเนี่ยอ๋อเปิดพร้อมกันหมดเลยเหรอ
ไม่อยู่
ไม่ได้อัตราการไหลไม่น่าพอ
เยอะจัด จำนวนหัวมันเยอะ
เปิดได้ไหมเปิดได้แต่ว่ามันก็รัศมีของการกระจายก็จะไม่เท่านี้
ก็ล็อกนึงเนี่ยเราทำโซนขนาดนี้ก็พอแล้ว กำลังดีเดินดูหน่อย เดี๋ยวเราว่าดูแค่ตรงนั้นนะครับดูเราก็มี ทั่วทรงพุ่ม นี่เรายังไม่ได้ตัดแต่ง
ขอเดินไปดูข้างทาง
ต้องไปดูหลังโน่นนะ
อ๋อไม่
ติดทุกหัวครับ ก็ค่อยๆอัปเกรดไปครับเราไม่ได้ ลงทุนแบบทีเดียวเนาะ เราก็ค่อยๆขยายไป มีกำไรตรงนู้นก็มาพัฒนาเพิ่มในแปลง แล้วก็ถ่ายให้พี่ๆเห็นไปด้วยว่าเนี่ยเราก็ทำจากเล็กๆอะแล้วก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆมันก็ใช้ได้ไอตัวเล็กก็ยังใช้ได้อยู่นะไม่ได้ทิ้งไปไหนนะไว้ดูดปุ๋ย
ตัวเล็กแดดปอดตัวเล็กก็ยังคีบแบบได้อยู่
เรายังเอาตัวเล็กใช้แทนได้ใช้ใส่แบตได้
ใช่
ต้องไปดูนู่นเลยทับทิมต้นสุดท้ายนะ ตรงนี้แถวล็อกสุดท้ายนะดูเนี่ย
กี่หัวนะทั้งหมดเนี่ย
200 กว่านะ200 กว่านะเฉพาะ ฝรั่ง ถ้าศรีสะเกษอย่างเดียวก็100อะอโยธยาอีก30 130
น่าจะ200กว่า
มันนาไอ้ส้มอีก เพิ่งจะใส่ปุ๋ยว่าปุ๋ยเริ่มขาดแมลงกวน เดี๋ยวต้องปรับมาฉีดพ่นบ้างช่วยหน่อย มะนาวดูส้มดูดีขึ้นนะ ต้องอัดปุ๋ยเพิ่มครับอาจารย์พ่อมาตรวจแปลงให้นั้นก็ ไม่ผ่านเลยปุ๋ยไม่พอตรงเนี้ยมันเป็นดินทรายมาก่อนอะแล้วก็เป็นแปลงที่ทำอ้อยมา เฮ้ยแต่เขียวเขียวพิษตาอยู่
ขึ้นขาดปุ๋ยแหละใส่ปุ๋ยปุ๊บเปลี่ยนเลย
ใส่ปุ๋ยปุ๊บดูดีขึ้นเลยสำหรับส้ม เขียวดำเนินหรือเขียวมรกตเนาะ แล้วก็ นี่เริ่มปลูกทุเรียนปลูกอันนี้แทรกไปกล้วย สั่งพ่อเอากล้วยนี่มา นมสาว ไอ้ทับทิมเนี่ยเจอปัญหาแรกแล้ว เหมือนเป็นโรคอะไรนะ แล้วใบมันเป็นเหมือนเชื้อราแต่หายแล้วว่ะ
หายแล้วดีขึ้น
เออว่ะ ใส่ปุ๋ยไปรอบ
ไม่ได้ดูนะไม่รู้ว่าได้ปุ๋ยหรือเปล่า
ได้ปุ๋ยหรือสภาพอากาศด้วยป่ะไม่รู้ มันจะเป็นช่วงฝนหนักๆช่วงนั้นอะ แล้วเหมือนจะยุบไปแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วแตกหมดแล้ว
เป็นไงหัวท้ายๆน้ำออกดีไหม
เฮ้ยหัวนั้นไม่ไหลน่าจะอะไรตัน หัวสุดท้ายหักไปเนี่ย อันนี้ก็ออกปกติครับ
ไกลสุดแล้ว
ใบมา ก็ดูโอเคครับ น้ำใช้ได้ โอ้ยแป๊บเดียวแหละไอ้เนี่ยทับทิมอะผมว่า พอฟื้นปุ๊บมันแตกพุ่มเลย
เฉพาะยอดชุดเนี้ย
ยอดชุดใหม่มันออกมาเป็นฟุตอะ
เกินฟุตอ่ะ
ตอนแรกอะมันนิ่งไปแล้วเหมือนใบมันเป็นโรคน่าจะตระกูลเชื้อรานะ
แล้วมาพร้อมดอก ชุดเนี้ย
ติดดอกเลยเนี่ยลองไว้ลูกสองลูกก็ต้น เริ่มใหญ่
พอไว้ได้บ้างนะ
นะครับตอนแรกมันโกรธเลยอยู่ๆใบมันทิ้งใบ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วเขาแตกมาใหม่ เนี่ยก่อนหน้ามันจะเป็นเหมือนเชื้อราใบเป็นรูๆแบบนี้เอ้ยไอ้นี่หลุดไปด้วยว่ะ อันที่เสียหายมัน
มันทิ้งเหรอ
คือตอนแรกมันจะเป็นแห้งๆกรอบๆในรูใช่ปะ เหมือนมันหายอะ แล้วไอ้ตัวที่มันโดนทำลายไปมันก็หลุดออกไป ใช่ไหม
แต่เคยเทสกับ พริกอะมันไปฮิวได้นะ มันไม่ใช่เพียงแค่ผัดออกไป
ใช่ไอ้พริกที่เป็นไวรัสอะไรพวกนี้ยังหายได้
มัน ใช่ใช่
เราเปิดน้ำยันกล้วยนะ
เปิดหมด
เฮ้ยดี
ไม่ใช่200กว่าดูมันมีกล้วยเพิ่มมา
ใช่กล้วยเพิ่มอีกตั้งเยอะโอ้ทุเรียนต้นนี้ดูดีเว้ย
นี่คือดีของเรานะบอกก่อน
<laughs> ดีสุด
ตอนก่อนนี้ซอมบี้ชัด
เริ่มได้อะความชื้นเริ่มมาอากาศดีขึ้นเลยประเด็น
ๆใช่ สภาวะเริ่มเหมาะสมมากขึ้น
นี่ทุเรียนกี่เดือนแล้ว6 เดือน7 เดือน ตั้งแต่ปีใหม่อ่ะนี่เดือนอะไรเดือน7พอดีอ่ะ7 เดือนตอนแรกนี่แบบ ง่อยมากเลยใบไม่กลางเลย แต่ก็วัดอะไรไม่ได้ครับตอนนี้สภาพพื้นที่มันยังไม่สมบูรณ์ เราก็แค่เติมความอุดมสมบูรณ์ให้แปลงแต่มะนาวเนี่ย เฮ้ยส้มเนี่ย
ตอนแรกอะเป็นโรคเยอะนะมันจะมีงอๆเงี้ย
นี่เขียวทันตาเลย
เนี่ยหายเลย เนี่ยทีนี้กลางใบหมดแล้ว
นี่แหละต้องเติมมาขาดอ่ะ
ปุ๋ยมาปุ๊บ กระเตื้องปุ๋ยมาปุ๊บกระเตื้อง จริง
ยังมีโซนอ่ะที่แบบเหลืองจะเฮ้ยก็แตกว่ะ
ตอนนี้ว่ามีปัญหา บางช่วงก็ยังมีดินปัญหา
ก็แก้ไป
อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าหญ้าไม่เขียวเขียวสีไม่จัด
ทุเรียนต้นนี้ตอนแรกกูว่าไปซะละ
ใบดู
ใบดูดี
มีน้ำมีนวลขึ้นนะ
แต่ก็แห้งๆยอดแห้งไปแล้ว
มีความหนาขึ้นมี อีกอย่างคือมีความเงามาธรรมดาไม่มีเลยนะเนี่ยใบเก่าไม่ค่อยมี
รอไปครับเดี๋ยวสร้างสภาพแวดล้อมก็จะมา ซ่อมใหม่ ยังไม่ทิ้งครับ แม้อาจารย์จะบอกว่ามันปลูกร่วมกับฝรั่งไม่ดี เราก็จะดื้อเหมือนเดิม
ใกล้ๆไม่ได้ปลูก บนอย่างเดียว
เดี๋ยวเราแบ่งโซนไป โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาอัปเดตระบบน้ำตัวใหม่งบประมาณ 8,000 ไม่รวมท่อเนี่ยสำหรับแปลง 5-6 ไร่ใช้ได้นะเราแบ่งโซนเอาสัก 3-4 โซน
ใช่
ก็ถือว่าอยู่ในงบที่
สบาย
ไม่แพงนะ
สัก5 ไร่แบ่งสัก3 โซนนะเหลือ
กับระบบน้ำเท่านี้อยู่ใช้ได้ครับอันนี้ก็คือกระจายทั่วแปลงหมดอะนะ ไปดูหัวฝั่งนู้นด้วย อีกทีเดี๋ยวไปปิดคลิปฝั่งนู้น
ได้เพราะว่าฝั่งนี้มันจะสั้นกว่า
มาให้ดูความกระจายตัวก็ โอเคถือว่า 8,000 ที่ลงทุนเปลี่ยนระบบน้ำก็ใช้ได้ครับ ทุเรียนเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มอีกหัวนะ ไม่เอาตรงกลาง ไม่งั้นน้ำมันคาตรงกลาง บุ้งงามเหลือเกิน โอเคเฮ้ยต้นนู้นนี่ดูจะได้นะ ระยาว
เต็มใช่ไหม
เหลือรอดสัก10 ต้นนี่ก็ <laughs> ในรุ่นแรกก็โอเคนะยอดใหม่มันแตกอะ เนี่ย ยอดใหม่มันออกอยู่ อันนี้ใบเก่าไอ้เก่งกรอบเลย
แล้วใบใหม่มันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตอนเนี้ย แต่การเฮ้ยมันถีบไกลน่ะ
มันถีบเหมือนรากจะเดินป่ะ
เออ
เนี่ย
รอมาตั้ง6 เดือนมึงพูดเหมือนรากจะเดิน
<laughs> ยอมรับสภาพครับ อันไหนดีก็ว่าดี นั่นแหละเราก็แค่เติมความอุดมสมบูรณ์ลงไปเรื่อยๆอ่ะ เดี๋ยวก็มา เป็นไปได้สินะ
อันดับแรกมันต้องหาคำตอบต้องเข้าใจก่อน ใครไม่มีใครหรอกเปิดปลูกพืชยากๆปุ๊บแล้วมันจะงามเป๊ะเลย
<laughs> ฝรั่งอ่ะบอกเลยมันง่าย พูดแบบตรงๆเลยฝรั่งมันไม่ได้ยากหรอกเข้าใจธรรมชาติแล้วมันบำรุงแล้วมันเห็นผลไวอ่ะคือมันเป็นพืชที่ให้ผลผลิตไว มันก็เลยเวลาเราใส่อะไรไปมัน active ได้ไวกว่าชนิดอื่นนะอย่างทุเรียนมันต้องรอเวลาอะไรเงี้ย โอ้ยแต่ก็ทุกต้นมันก็จากที่แบบ ตายแน่ๆมันก็ยังอยู่เว้ย แล้วใบมันยาวขึ้นนะ
ยาวขึ้น
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆให้นำไปปรับใช้กันต้อมก็เอามาอัปเดตให้ดูแหละ มาทำแบบนี้มันเป็นแบบนี้ บางท่านอาจจะไม่ได้เห็นตรงกับเราก็ไม่เป็นไรครับถือว่าแลกเปลี่ยนกันไปโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรปลอดสารพิษด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ